พายเรือเป็นปะเนี่ยไอ้เหี้ย
น้ำตกใจไปวะ
เป็นดิ
เอ้ยไปไปไป
อย่าอย่าเออค่อยๆค่อยๆ
เออค่อยๆไป
ค่อยๆเออค่อย
เฮ้ย
ไป
ช่วยกันเลี้ยวไง
นิวเลี้ยวเยอะๆนิวเลี้ยวเยอะๆนิว
ๆเออ
นิว
เฮ้ยเฮ้ย
นิว
ไอ้สัส ไปไปไป เดี๋ยวก่อนดิ
ไปไหนเนี่ย
อยู่ยุ่งพายเหี้ยอะไรเนี่ย
เดี๋ยวกูเลี้ยวเองเดี๋ยวกูเลี้ยวเดี๋ยวกูเป็นคนเลี้ยว เดี๋ยวกูเป็นคนเลี้ยวเดี๋ยวกูเป็นคนเลี้ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเลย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 
ไปไปไป
เออไปเลยเร็วดิ
เลี้ยวไปทางซ้าย
ไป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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
เฮ้ยซ้ายมี อีดอกขวาก็มี
ซ้ายมีอะไร
มีอะไรอ่ะ
หน้าเหวน่ะมันไม่มีที่กั้นไง
ฮะ เอ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยอย่าอย่า
หิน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 
เฮ้ย checkpoint
หิน
เอ้ยเอ้ยหิน
checkpoint checkpoint เร็วๆไป checkpoint
หินถอยดิถอย
เร็วๆไป checkpoint ให้ได้ไอ้เหี้ย
ไปไปไป
checkpoint เอ้ย
ฮึบ
ไปไปไปต่อเลยไปต่อ
เออไปต่อไปต่อ
อ่าไปไป
ค่อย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 
ฮึบ
อ๋อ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 
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
ตกปะเนี่ย
อ๋อ
อันนี้ไม่ตกนะโอเค
อันนี้ไม่ต่ออันนี้ไม่ต่ออันนี้ไม่ต่อ
อ๋อ
เรือเป็นอะไรเนี่ย
เอ้ยมันถอยหลังแล้วเนี่ย
เดี๋ยวกูเลี้ยวก่อนไอ้สัตว์ให้กูเลี้ยวก่อน
ไปไปไปขึ้นขึ้นให้ได้ขึ้นให้ได้
ไปไปเร็วขึ้นเร็วเออเฮ้ยเดี๋ยวมันขึ้น
ฮึบ หูโคตรไวอ่ะ
เออ
ให้เองวะ
เดี๋ยวเร็วเร็ว
มันขึ้นให้เองเลยเหรอเอ้ย
เลี้ยวเลี้ยว
เอ้ย
เฮ้ยอันนี้ช่วยไฟ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเลี้ยวก่อนเออ
เร็วไหม
ไปฮึบฮึบ
อืออืออือ
แล้วไม่ขายกูเอ้ย
โอ้ย
เฮ้ยเหี้ยถอยหลังถอยหลัง
เดี๋ยวกูถอยก่อนเดี๋ยวกูถอยก่อน
เออ
เออ
เดี๋ยว
เฮ้ย checkpoint อยู่ข้างหน้า checkpoint อยู่ข้างหน้า
ไปไป
เอ้ย
นิววัวไม้พายฟาดหัวนิววัวไม้พายฟาดหัวไอ้ตก
อะไร
เอ้
ส้วมก่อน
ย
ค่อยๆเดี๋ยวกูเป็นคนเลี้ยวอ่ะจบ
เออ
เออว่าเดี๋ยว
เฮ้ย
เดี๋ยวกูเป็นคนเลี้ยว
ได้ได้
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
เฮ้ยขวาระวังเออนี่แหละ
เอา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 
เฮ้ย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 
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพายให้กูเลี้ยวก่อน
เออ อ่ะ เออนี่แหละสุดยอด
อย่าตกนะ
สุดยอด วู้
โอ้
เออเฮ้ยนั่นไง checkpoint อยู่ข้างหน้าอีกแล้วเหรอ
เออ
เด็ดเอ้ยรถมันเป็นงี้ไปเนี่ย
เอ้ย
ดอกกลับหลัง
อย่าให้กูเลี้ยวก่อนให้กูเลี้ยวก่อน ไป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 
ไป เอาช่วยกันพายสิไอ้เหี้ย ไปไป
ถ้าเกิดลงน้ำตายไหมอ่ะ
เออตายดิ
เออ
มันจะค่อยๆจมน้ำไปก็ตกแมป
เชิญพายดิ
เลือกใครอ่ะ
เฮ้ยตัวเหี้ยเลยเนี่ย
เดี๋ยวให้กูเลี้ยวก่อนให้กูเลี้ยวก่อนให้กูเลี้ยวก่อน
โคตรวุ่นวายเลยเนี่ย
สัตว์
เอ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
โอ้
อ๋อ
ไปไปหินหิน
เดี๋ยวกูทำเองเออ นี่เขาเรียกว่า
เออนี่แหละ
go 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 เป็นไง
เขาเรียกว่าคนขับเรือมาก่อนเขาต้องรู้วิธีการขับเรือ
เลี้ยวเลี้ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเลี้ยวเยอะไปหน่อยนะ
เลี้ยว
เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
ตรงตรงตรง
พายอย่าเพิ่งพายห้ามพายห้ามพายเดี๋ยวกูเลี้ยวเอง
อ่ะ
ห
ไปเลยไปเลูยไปไปเฮ้ย
อุ้ยเหี้ยเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เร็วเร็ว
กูพายดีเลยเมื่อกี้
เริ่มโคตรไกลเลย ไปดินิ้วแขนเป็นไรอะ นิ้วแขนเป็นไรอะ
ไปไปไปเลยไปเลยไปเลย
ไปไปแซง
ไป
เออ
เรือนั้นเรือทำไมเรือเราดูพิการจังเลยวะเนี่ยไอ้นิว
ไป
แขนพิการเดี๋ยวไอ้เหี้ย
ให้กูเลี้ยวก่อน
เอาพายกลับ ไปไป
เดี๋ยวนิวไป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 
ไปดิไปเร็วไปเร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเลี้ยวอย่าเพิ่งพายอย่าเพิ่งพาย
จึ๊บจึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บไปไป
เฮ้ยหินหินหิน
อย่าเพิ่ง ไป เฮ้ย
เอาเถอะ
เออ
เออ
เออทำอย่างนั้น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่มีรถมันเอ้ย
ไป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 
ค่อยๆเดี๋ยวกูเลี้ยวเดี๋ยวอันนี้กูเลี้ยวเองเดี๋ยว
เออเออเออช้าช้าหน่อยช้า
โอ้โห
เดี๋ยว
เออเดี๋ยว
ค่อยๆให้กูเลี้ยวก่อนดิสัตว์
เฮ้ยตรงนี้ระวังนะไอ้เหี้ย
ไปไปเลยไปเลย
โยโย่ไปดิ
หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่ง
สอง หนึ่ง สองหนึ่งสอง
สอง หนึ่งสอง
ทำไมตรงนี้มันยากจังอ่ะ
เบื่อไอ้เหี้ย
หมายถึงยังไงเนี่ยต้องพายพร้อมกันหรือว่าพาย
ไปถึงความตาย
เอา
หนึ่งหนึ่งสองคือขึ้นบนไง
ไอ้ควาย
อ๋ออ๋อ
แจวแจวแจว
เออ
เออเอา
เฮ้ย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 
หืม
โยโย่
ครับ
หางเสือไม่ทำงาน
หืม
หางเสือ
อาเสือกินข้าวอยู่
เอ้ยไปไประวังตกนะ
เออไปไป
มา หนึ่งสองหนึ่งสองใช่ไหม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไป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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อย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 
ไปไป
เอายัง
ไปเลยไปเลยไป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 
ไปเลยหนึ่ง สองหนึ่งสองหนึ่ง
เฮ้ยอย่าอย่าอย่าเฮ้ย
สอง หนึ่ง
เฮ้ย
เฮ้ยใช่
เออได้อยู่
เฮ้ยเฮ้ย
checkpoint เร็วเออ
เออ
เฮียอันนี้ข้ามไปเลย
ไปไปไปข้ามไป
ข้ามได้เหรอ
ไปข้ามไปเลยได้ ไม่แต่ว่าต้องเป็นแบบแนวตรงไงไอ้เหี้ย
เอาเหรอ ไปดิเออเนี่ยแนวตรงเนี่ยไป
เออ
เฮ้ยเอา
เฮ้ยอันนี้ต้องเร็วหน่อยนะ
ไปเลยนิวไปเร็วๆไปเร็วๆ
ไปไปเร็ว
เออไปเร็ว
ไปเร็วๆไปเร็วๆไปไปไป
ไปไป
เออนี่แหละ
ไปไป
ไป
เฮ้ยมันจะ
โอ้ย
มันเบี้ยวๆนะ เอ้าเฮ้ยเฮ้ยเมจิก
เฮ้ย
พายพายต่อไปพายต่อไป
อยู่ไหน กูอยู่ไหนวะเนี่ย
สัตว์เรือความ
โอ้ยจะรอดไหมเนี่ยเอาเถอะ
เรือดำน้ำไอ้เหี้ย
เรือดำน้ำ เรือดำน้ำของแท้เลยเถอะ
เฮ้ยแล้วรอดด้วยนะ
เออ
ไปได้ด้วยไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
อยู่ไหนวะ
เอาเอ้ยทำไมมันเร็วอ่ะเอ้า
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ค่อยๆ
ใจเย็นใจเย็น
ค่อยๆเดี๋ยวอันนี้กูเลี้ยวก่อนอันนี้กูเลี้ยวก่อนเออไป
ใจเย็น ค่อยๆเป็นค่อยๆไป
เออเออ
ไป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 
เร็วเร็วช่วยพายช่วยพาย
ใครซ้ายใครขวามองไม่เห็น
โอ้ย
เฮ้ยมา checkpoint ได้เฮ้ยเร็วใกล้
เอ้ย ไปไป
checkpoint แล้วไปดิ
เฮ้ยปลาฉลาม
เหี้ยป่าได้ไงวะงงไอ้เหี้ย
เออ
ไปดิทำไมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าไอ้เราโยอย่าพายอย่าเพิ่งพาย
เอา checkpoint ดิมึง
เออนี่ไงเรียบร้อย
checkpoint
เออมา
เออดีแหละ
ไปเปลี่ยนเรือไหมเดี๋ยว
เออเปลี่ยนเรือเฮ้ยเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยคนไทย
เอาปิวออกนอก
ใช่เหรอ
เอาแล้วกูอ่ะ
มา เปลี่ยนเรือสิมาดิ
อ้าว
เดี๋ยว
อ้าวจำได้ อ้าวเหี้ย
ลาก่อนสักคนลาก่อนฉันไปตายก่อนเหรอเอาเออเฮ้ยมามามาทำหัวกูทำหัวกูเลยอ้าว
มามาขึ้นมาเร็ว ไอ้ควาย
โอ้โหดูนิวแจวดิ
อ๋อ
ค่อยๆค่อยๆ
ไป
เอา speed เอา speed อ๋อไอ้เหี้ยอะไรน่ะ
เอาเชี่ยตาย
ใครตกวะ
เดี๋ยวนะ speed เราจะเหมือนไอคนข้างหน้าเราปะเนี่ย
เออไม่เบื่อหรอก
โอเคพร้อมพร้อมพร้อม
ไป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 
อะไรอ่ะ
อย่าเบี้ยว
เอาหน้าขึ้นดิเอาหน้าขึ้นอย่า
เฮ้ย
อย่าเดี๋ยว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 
เบี้ยวดิไอสัตว์
เดี๋ยวเฮ้ยมึงเป็นคู่รักกันเหรอ
เออที่แหละไปเลยไปเลย
ไปไปไป
ไหน checkpoint วะ
เออเลี้ยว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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กูเลี้ยวอยู่กูเลี้ยว
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
ไปไปพร้อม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 กัน
โอ้
เออไปไป เออเลี้ยว
ไป ฮึบฮึบ
เฮ้ยเอ้ยไม่ต้อง
เฮ้ยเฮ้ย
อ้
โว้ย
เฮ้ยเดี๋ยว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 
า อย่าเพิ่ง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เฮ้ยเหี้ย
เดี๋ยวกูทำเองเหี้ย
จ้า
อ้า
เฮ้
เฮ้ยเหี้ย
ย
เฮ้ยใกล้แล้ว checkpoint อย่าให้มันโดนหิน
ชิพอย
เลี้ยวดิมึงเลี้ยวอีดอก
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว หมู เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยหน้าหน้า
เดี๋ยวเดี๋ยว ไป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 หน้าไปหน้าตรงตรงหน้าตรง
ไม่ไหวจริงว่ะ
เลี้ยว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 
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เหี้ย
เฮ้ย
What is that? What the fuck is that?
เฮ้ย เฮ้ย checkpoint ทันใช่ไหม
ไอ้ลุโยไอ้ลุโยไม่ทัน
แล้วกูอ่ะ
checkpoint ทันปะ
ไอ้ลุโยไม่ทัน ตกอะไรต่อดีเนี่ยไอ้เหี้ย
เออเมื่อกี้ใกล้แล้วนะเดี๋ยวสภาพเมื่อกี้
กู
ที่เราตะลุยมาด้วยกันเดี๋ยว
เฮ้ยมันกดเปลี่ยนได้นี่ โอ้ย
What the fuck?